ยินดีต้อนรับครับ ผม อีจองซอน ผู้อำนวยการคณะกรรมการอีจองซอน ผมโอเซฮุนครับ คุณคงยุ่งมากๆ แต่ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าให้ผม ไม่เป็นไร คุณต่างหากที่เป็นคนช่วยอาจินกรุ๊ปที่เกือบล้มให้กลับเข้าฝั่ง ผมควรเป็นฝ่ายดีใจ ผู้อำนวยการคณะเปลี่ยนผ่านรัฐบาล อีจองซอน เหรอครับ มีประสบการณ์การทำงานโดดเด่น หลังจากการเรียนจบจากโรงเรียนทหารเกาหลี เขาก็ได้ทำงานให้หน่วยกองกลางระหว่างการเคลื่อนไหวสาธารณรัฐอันดับห้าในฐานะสมาชิกพรรคจองมิน ใช่แล้ว อีจองชอน จะเป็นคนนำในการเริ่มต้นระบบการปกครอง มีอิทธิพลมาก เพราะเขาเป็นหัวหน้าและเจ้าหน้าที่คนแรก และหนุ่มน้อยตรงนั้นคือใคร อ๋อ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของผมครับ ผมขอบอกคุณไว้ก่อนเลยว่า ไม่มีความลับในมิตรภาพของเรานะครับ ผมต้องแชร์ข้อมูลทุกอย่าง ที่เราพูดกันที่นี่ หวังว่าคุณไม่ติดขัดอะไรให้เขาฟังบทสนทนาด้วย ได้สิ ไม่มีเรื่องที่เราต้องปิดบังอะไร เพราะงั้นวางใจได้ ฉันได้ยินมาว่าประธานของซุนยาง เขาคิดจะรับเงิน สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ จากสำนักงานแห่งการลงทุนแฟนตาซีในนิวยอร์กใช่ไหม ใช่ครับ คงมีเงื่อนไขละสิ ครับ หนึ่งในนั้นเป็นเหตุผลที่เราต้องมาพบคุณครับ แผนการก่อสร้างและอุตสาหกรรมสื่อ บอ ตอ ทอเขาไม่แม้แต่จะตกใจ เมื่อได้ยินเงินจำนวนเงิน สองจุดพันล้านดอลลาร์ นี่ต้องเป็นครั้งแรก ที่เขาได้ยินตัวเลขเยอะขนาดนี้ แต่กลับสงบงั้นเหรอ หรือเขาไม่รู้มูลค่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ หืม?
ทำไมบริษัทลงทุนถึงกล้าลงทุนในบริษัทก่อสร้าง เงินกับคอนกรีตดูแล้วไม่น่าเข้ากัน แผนนั้นไม่เกี่ยวกับธุรกิจคอนกรีตครับ มันรวมส่วนต่างๆของมันด้วย แต่แค่เป็นธุรกิจแยก โปรดให้ความเห็นเชิงบวกแก่เราด้วยครับ ทางบวกเหรอ นายหมายถึงการโปรยเงินดอลลาร์ไปทั่วเกาหลี ครับ หลังจากเทเงินดอนและทำกำไรมหาศาล นายวางแผนนำเงินนั้นกลับมาหาเราใช่ไหม ไม่ชัดเจนไปหน่อยเหรอ อาจินกรุ๊ปอาจหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ในอนาคตไม่ได้เช่นกันถูกไหม ทำให้เป็นมาตรฐานจากนั้นแยกและปันผลไปยังสหรัฐ ไม่ใช่หรือไง ไม่ใช่ครับท่านประธาน ตรงกันข้ามเลยต่างหาก ตรงกันข้าม ครับ การลงทุนแฟนตาซีคือการนำเงินที่ใช้ในสหรัฐกลับมาที่เกาหลี จนถึงตอนนี้บริษัทของเรามีผลกำไรมากมาย ซึ่งเหลือจากการลงทุนในคอมพิวเตอร์ ไมโครซอฟท์ ภาพยนตร์ ฮอลลีวูด พาวเวอร์แบงก์ญี่ปุ่น พวกเราครอบครองอาจินกรุ๊ปด้วยเงินที่ได้จากสิ่งเหล่านี้ หรือก็คือ ของพวกนั้นเป็นเสาหลักสินค้าส่งออก เสาหลักสินค้าส่งออก หนุ่มน้อย นี่เล่นคำเก่งดีนะ <laughs> ส่งออกสินค้าทำเพื่อรับเงินดอลลาร์ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่เราได้รับสกุลเงินต่างประเทศเหมือนกัน ตอนนี้อาจดูเหมือนเป็นแบบนั้น แต่ในอนาคตล่ะ ท่านประธานครับอย่ามัวแต่มุ่งเน้นหาเงินเพียงอย่างเดียว ลองคำนึงถึงส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ผลกำไรจะมากกว่าสองเท่าเชียวนะครับ แม้ว่าแผนที่ผมเสนอไปจะกลายเป็นจริง แต่ก็ยากที่จะรับประกันผลกำไรสองเท่า โปรดลองเปิดอ่านดูครับ สำหรับผู้อยู่ในยุค หกสิบ และ เจ็ดสิบ การส่งออกถือเป็นสัญลักษณ์ความภาคภูมิใจและความรุ่งโรจน์ การส่งออกเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการเจริญเติบโตของประเทศยากจนที่สุดในโลก สู่การเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เนื่องจากประเทศของเราขาดแคลนทรัพยากร ผู้คนที่เพียงได้ยินแต่ทรัพยากรมนุษย์คือทุกสิ่งและส่งออกคือหนทางอยู่รอดเดียว แต่สำหรับคนที่เล่นกับเงินเท่านั้น เป็นแค่คำพูดแสดงถึงความภาคภูมิใจสูง ดังนั้นพวกเขาอาจมองว่าเป็นแค่ลางร้าย แต่พวกเขาจะคิดแบบนั้นหลังจากได้เห็นแผนที่เราเสนอหรือไม่ แผนสร้างเมกะสำหรับอุตสาหกรรมสื่อเกาหลี ไม่เลวเลย คุณวางแผนทุนเงิน สองจุดสอง พันล้านดอลในอุตสาหกรรมสื่องั้นเหรอ ไม่ เราอาจจะลงทุนเพียงบางส่วนเท่านั้นครับ ตามความจริงเราพิจารณาลงทุนในด้านต่างๆ เราวางแผนปล่อยให้นักลงทุนชาวอเมริกาสู่ท้องถิ่น และทำให้กลายเป็นผู้ควบคุมประเทศของเรา ถ้ามีโอกาส และเกี่ยวกับมันยังไง มัน ใช่ หากพิจารณาถึงผลกำไรมหาศาลจากการลงทุนในมาร์ติน ไมโครซอฟท์ พาวเวอร์แบงก์ ฉันเชื่อว่าสิ่งพวกนี้มีศักยภาพดี ไม่คิดแบบนั้นเหรอ เออ เป็นเรื่องปกติที่คุณลุงจะหงุดหงิด เพราะท้ายที่สุด ฉันคือผู้นำการลงทุนด้านไอทีทั้งหมด เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจาก ไอ เอ็ม เอฟ รัฐบาลไม่ได้ใช้ความพยายามเท่าไหร่ในการส่งเสริมการลงทุนกับบริษัทไอที ยิ่งไปกว่านั้น รัฐบาลเป็นคนเริ่มยกหัวข้อเรื่องการเพิ่มคุณค่าวัฒนธรรมอีกด้วย หากเราเรียกง่ายๆว่าแฟนตาซี เป็นบริษัทการลงทุนของสหรัฐ เมืองแห่งสื่อจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักของรัฐบาล มันจะมีส่วนช่วยมากในการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หากดูตัวอย่างในสหรัฐ บริษัทร่วมทุนที่มีต้นกำเนิดในซิลิคอนแวลลีย์มีประสบการณ์เติบโตรวดเร็ว นำไปสู่ความกังวลฟองสบู่ที่อาจเกิดขึ้น ถ้าหากรัฐริเริ่มเราสามารถคาดหวังผลน่าทึ่งได้ ตามที่คาดไว้นี่คือสนามที่หนุ่มน้อยรู้จักเป็นอย่างดี ฉันได้ยินเสียงดังฟังชัด สิ่งที่ฉันต้องทำคือให้คำตอบแก่เจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองที่พวกเขาต้องการได้ยิน เพราะตอนนี้คำตอบของอีจองชอนต้องการได้ยินคืออนาคตที่สดใสของมัน และคุณคิดยังไงจะพิจารณาการลงทุนกับมันด้วยไหม ท่านประธาน พวกเราอยู่ในแฟนตาซี พวกเราไม่คิดถึงการลงทุนกับมันหรอกครับ การลงทุนด้านไอที ความเติบโตบนพื้นฐาน ความก้าวล้ำ และความสามารถทางเทคโนโลยี หากทุนเอกชนเข้ามาแทรกแซงความคิดและเทคโนโลยี ก็จะถูกพรากไปเช่นกันครับ ผมผู้ก่อตั้งกิจการรุ่นใหม่ ไม่ควรถูกนายทุนพรากไปครับ งั้น รัฐควรเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมหรือไม่ ครับ จะเป็นการดีที่สุดเพียงแค่เตรียมแปลงดอกไม้สวยๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่มีโอกาสเติบโตที่รัฐได้ แปลงดอกไม้ การจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานและติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิด จะให้ผลผลิตเป็นผลบวก เพราะนี่คือวิธีที่ซิลิคอนวัลลีย์เติบโตขึ้น ขอบคุณสำหรับความเห็นอันมีค่า ฉันจะตรวจสอบแผนนี้อย่างละเอียดและจะติดต่อกลับภายหลัง แล้วก็คุณให้รายละเอียดแผนการลงทุน สองจุดสอง พันล้านดอลเพิ่มได้หรือไม่ รัฐบาลจะพิจารณาในเชิงบวก ได้ผล ผู้อำนวยการคณะกรรมการเปลี่ยนแผนรัฐแสดงการพิจารณาในเชิงบวกถือเป็นอีกข้อบกพร่องในการอนุมัติแผนของเรา ฉันเสนอความคิดเห็นสำคัญ แต่เขาไม่แม้แต่จะยื่นมือมาให้ฉัน นี่คงเป็นวิธีการวัดระดับของเขา นี่ ที่นายบอกว่าเราจะไม่ลงทุนกับมัน นายแน่ใจเหรอ ใช่ครับ ทำไมกัน เป็นดีลใหญ่เลยนะ ถ้ามีระดับรัฐมาส่งเสริม ถึงไม่มีรัฐ ก็จะมีบริษัทใหญ่มาเคาะถึงหน้าประตูบริษัท ฮะ คุณลุงครับ เราเป็นบริษัทแข่งขันกับไดฮยอนมอเตอร์ ไม่ใช่ที่ต่อสู้หาตังเข้ากระเป๋าเด็กนะครับ เราควรสู้ในศึกผู้ใหญ่ นายประเมินต่ำไปหรือเปล่า ถ้ามันเติบโตขึ้น เราทำเมินไม่ได้หรอก คุณลุงรู้หรือไม่ว่ากำไรจากการดำเนินงานของสุนยางกรุ๊ปอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่เท่าไหร่ในช่วงเซมิคอนดักเตอร์ปีที่ผ่านๆมา มีมูลค่ามากกว่าถึง สองล้านล้านวอน ถึงการผจญภัยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่สู้แม้แต่ ปลายเท้าสุนยางอิเล็กทรอนิกส์ บริษัทน้ำล้านล้านกำลังกวักมือเรียกฉัน แต่ไม่มีแม้แต่เวลา ละสายตาจากบริษัทเพิ่มยอดขาย จากหนึ่งหรือสองล้านล้านในยี่สิบปี นายต้องรู้ว่าเงินมีค่าแค่ไหน ถ้าได้เก็บไว้ ใครจะไปรู้ อาจมีคนแบบเจมส์จากซาโฮโผล่มาก็ได้ งั้นก็ลงทุนสักนิด ปล่อยตามหัวใจคุณไป อย่างน้อย คุณลุงก็น่าจะได้เงินไปซื้อกับแกล้ม บริษัทที่หารายได้ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ยังไม่ปรากฏจากเท่าที่พอจำได้ ก็จะมี Sun City of Wind ซึ่งเปิดเมื่อปีที่แล้ว กับแอนซิกที่จะเริ่มต้นช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ใช่ไหม จินโดจุน เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว หมายถึงอะไร แค่เพราะนายได้พบผู้มีอิทธิพลในรัฐบาลและได้รับรางวัลไม่กี่พันล้านดอลลาร์กับไม่กี่ล้านล้านวอน คิดว่านายจะได้กลายเป็นประธานแชร์บอลหรือยังไง